กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะครับวันนี้พบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับมีพระเครื่องมาแบ่งปันครับหลากหลายรายการนะครับพี่สนใจ add ID Line ครับ 0992107401 ครับหรือโทร 0620890157 ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจติดต่อขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับผมใน หลากหลายรายการนะครับพี่สนใจรายการไหนก็ลองพูดคุยสอบถามได้นะครับติดต่อเบอร์โทรหรือนะครับ ID Line ได้เลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยพี่นะครับรายการแรกครับพี่ นะครับรายการแรกครับเป็นเหรียญนะครับ เหรียญพระพุทธชินราชนะ นะครับหลังยันอกเหล่าครับพี่นี่เหรียญ เนื้อทองแดงครับพี่ สวยคมมากครับเหรียญนี้พี่ นี่สวยคมมากนะพี่นะ ครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชครับนี่ หลังยันอกเหล่าครับพี่นี่ เอา500 บาทพี่ <coughs> นะครับเอา500 บาทนะครับผมนะ หมายเลข1ครับ <coughs> หมายเลข2ครับหมายเลข2เป็นเหรียญ หลวงพ่อแดงนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อแดงพ.ศ. 2503นะครับนี่อายุ82 ปี นะครับเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่นะจะเป็นเม็ดผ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 ดหน่อยนะพี่นะ นี่ครับนี่ดูเส้นผมชัดเลยพี่ จะเป็นเม็ดผดผดผดแบบนี้นะพี่นะเนี่ยเอา500 บาทครับพี่นะเหรียญนี้เอา500 บาทครับ นี่ครับพี่เส้นสายอักขระยันต์ครับนี่สวยคมชัดครับ นะครับเอา500 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่นะเกจิเพชรบุรีครับ ต่อไปหมายเลข3ครับ หมายเลข3เป็นเหรียญเสมานะครับ8 รอบหลวงปู่ทิม นะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะพี่นะ นี่เนื้อทองแดงครับพี่ นี่ครับพี่โค้ดสังกติเด้งๆครับนี่หลวงปู่ทิมอิสริโกครับเนื้อทองแดง นะครับเหรียญนี้เอา600 บาทครับพี่นะเอา600 บาทนะน้องรถแบ่งปันให้แล้วพี่วันนี้นะครับนี่ หมายเลข3ครับเอา600 บาทนะครับนะ <coughs> ต่อไปหมายเลข4ครับ หมายเลข4เป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชร นะครับวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรพี่หลังยันอุครับนี่ นะครับเหรียญ สภาพผ่านการใช้มาเลยนะพี่นะดูรอยเหนอะพี่นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับพี่ดูเนื้อหามวลสารดิ นี่ครับนี่ดูเนื้อหาโลหะพี่นะครับเก่ากึกเลย นะครับพี่นะส่องไปนี่เป็นตามุ้งเลยพี่นะครับเนื้อหาสวยมากพี่องค์นี้ นะครับนี่เอา600 บาทครับพี่เอา600 บาทนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรเขาเรียกพิมพ์เสียนโล้นนะพี่นะเขาเรียกพิมพ์เสียนโล้นนะครับเหรียญหล่อลองดูครับพี่ นะครับหลังมียันอุนะพี่ นะครับเอา600 บาทพี่สภาพพอสวยนะเลี่ยมกรอบได้พี่คล้องคอเนี่ยดูดิพี่ โลหะไม่สะท้อนไฟเลยนะพี่นะ ครับหมายเลข4ครับเอา600 บาทครับ หมายเลข5ครับ หมายเลข5เป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างนะพี่นะ นะครับเป็นเหรียญ นะครับทำบุญอายุ90 ปี2515นะครับนี่หลวงพ่อสว่าง เนื้อหาสวยเส้นสายคมชัดเลยพี่นะครับก็เรียกเหรียญดาวเทียมพี่นะครับเนื้ออัลปาก้านะ ครับสวยเลยพี่นะครับใบหน้าเด้งๆเลยดูดิ นะครับจมูกนี่ดูดินะครับนูนนะไม่มีไม่แบนนะครับพี่นะไม่บี้ไม่แบนนะครับหมายเลข5พี่เอา600 บาทครับ นะครับนี่ ลองดูนะครับพี่ๆนะสนใจขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เหรียญสวยเลยพี่นะครับเหรียญสวยคมนะหมายเลข5ครับ600 บาทครับพี่ <coughs> ต่อไปหมายเลข6ครับ หมายเลข6เป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อโบราณ นะครับนี่หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะพี่นะ ครับนี่วัดธรรมศาลานะนี่นะครับดูเนื้อโลหะดิพี่ ครับเก่ามากนะพี่นะนี่นะครับสนิมเขียวสนิมแดงขึ้นตามซอกเต็มเลยพี่ นะครับนี่รอยประกบนะครับนี่รอยประกบบล็อกนะพี่นะนี่ด้านหลังยันนะพี่ นะครับเนื้อหาโลหะสวยเลยนะพี่นะเนื้อหาโลหะสวยเลยพี่ นะครับเหรียญนี้600 บาทละกันนะครับพี่นะแบ่งปันกันนะ600 บาทครับ หมายเลข6นะครับพี่นะหมายเลข6นะครับ เป็นหลังยันพี่นะครับนี่เนื้อหาดูดิ นะครับดูเนื้อหานี่พี่นะครับมีสนิมเขียวเขียวเขียวแดงๆนะพี่นะ นะครับในสภาพก็พอสวยนะครับ นะครับน่าแบ่งปันนะครับนะ600 บาทครับหมายเลข6นะพี่นะ ต่อไปหมายเลข7ครับ หมายเลข7เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวพี่นะครับนี่บึกๆเลย นะครับเหรียญหล่อเจ้าสัวพี่มีจานนะนะครับมีรอย ปาดแต่งตะไบพี่นะครับดูนี่เหรียญหนาปึกเลยดู นะครับนี่ด้านก้น นี่ครับพี่ เหรียญหล่อเจ้าสัวครับนี่ เนื้อหาสวยๆนะพี่นะนี่พิมพ์ลึกๆชัดๆนี่พี่ หนาเตอะเลยพี่ดูดิ ครับรอยจานบางๆนะพี่นะนี่มีร่องรอยบางทีก็ นะครับเห็นชัดๆแจ่มๆนะครับเดี๋ยวนี้ขอ700 บาทนะพี่นะ700 บาทนะครับนี่ นะครับเจ้าสัวนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพี่ขอ700 บาทนะพี่นะหมายเลข7นะครับ ขอ700 บาท ต่อไปหมายเลข8ครับ หมายเลข8เป็นพระสมเด็จนางพญาพี่นะครับองค์นี้ออกน้ำตาลอ่อนๆ นะครับมีคราบกูบางๆครับพี่นี่ เม็ดกรวดบางๆครับ เนื้อหาสวยๆนะครับพี่นะนี่รอยตอกตัดพี่นะครับเขาเรียกรอยตอกตัด นะครับพี่ด้านหลังครับพี่นี่ด้านข้างนี่รอยกวดเต็มเลยนะพี่น้ำมวลสารต่างๆครับ นะครับหมายเลข8เนี่ยพี่นะครับเอา500 บาทครับพี่เอา500 บาทนะ ครับ นางพญานะพี่นะพิษณุโลกครับพี่หนาๆเลย สวยๆเลยพี่ เอา500 บาทครับต่อไปหมายเลข9ครับ หมายเลข9เป็นพระนะครับเนื้อชินตะกั่วนะพี่นะ เป็นพระ25 ศตวรรษนะครับเป็นพระยืน นะครับ นี่เป็นเนื้ออ่อนนะพี่นะเนื้อชินตะกั่วนะครับนี่ พิมพ์ทรงสวยลึกชัดและเสียดายจมูกนิดนึงนะพี่นะเนี่ยอ่ะแบ่งปัน500 บาทละกันนะครับพี่นะแบ่งปัน500 บาทด้วยกัน นะครับหลังยันเนี่ยพี่ นะครับนี่ สวยเดิมนะพี่นะสวยเดิมเลย นะครับเอา500 บาทนะพี่นะหมายเลข9ครับพระ25 ศตวรรษนะพี่นะ พิธีใหญ่นะครับพี่นะพิธีใหญ่นะลองดูนะครับ <coughs> นะครับ หมายเลข9พี่หมายเลข9นะ เอา500 บาทครับพี่ ต่อไปหมายเลข10ครับ หมายเลข10ครับเป็นเหรียญพระครูลุ่งนะครับวัดท่ากระบือ นะครับพ.ศ. 2484นะพี่นะ2484พี่ นี่นะครับเนื้อมวลสารโลหะพี่ดูดิ เก่าเลยนะพี่นะสีนี่นวลเลยดูดิ นะครับเหรียญพระครูลุ่งนะครับวัดท่ากระบือพี่นะครับเหรียญนี้เอา500 บาทครับพี่ นะครับนะเอา500 บาทนะครับ นะครับพระครูลุ่งเอา500 บาทครับพี่ หมายเลข10นะต่อไปหมายเลข11ครับ หมายเลข11เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับเมืองฉะเชิงเทรานะ เหรียญเนื้อทองแดงครับพี่วันนี้มี2เหรียญนะครับอีกเหรียญนึงอย่างกับเนื้อเงินเลยพี่ นะน้องได้มา2เหรียญครับพี่วันนี้เนี่ย แบ่งปันครับพี่เนี่ยเหรียญเนี่ยปกติน้องเปิดอยู่600 700นะพี่วันนี้แบ่งปันกันเป็นรางเหรียญแล้วกันนะพี่นะทุนนะครับบางทีน้องซื้อมานะครับเหมามาเป็นองค์แบบเป็นองค์ก็มีแบบเหมารวมมาก็มีเนาะพี่เนาะถูกๆก็แบ่งกันไปครับพี่ นี่ นะครับหลวงพ่อโสธรเนี่ยพี่เอา600นะพี่นะเหรียญดีปีลึกเลยพี่เอา600 บาทครับพี่ นะครับหมายเลข11หมายเลข12ครับนี่ นะครับเนี่ยยังกับเนื้อเงินเลยนะพี่นะเนี่ยออกแบบดำๆเนี่ยนะครับตามซอกแบบดำๆพี่ลองดูนะ ครับลองพิจารณาดูครับพี่บางคนบางท่านก็ดูไม่เหมือนกันนะพี่นะแต่ตามซอกเนี่ย นะครับตามซอกมันจะดำๆดำๆเนี่ย เนี่ยพี่นะครับนะ เหมือนเนื้อเงินเลยนะพี่ นะครับองค์นี้ขอ700 บาทได้ไหมพี่นะครับขอ700 บาทได้ไหมดูตัวหนังสือเป็นแท่งเลยพี่ดูพื้นเหรียญตึงๆนะ นะครับพื้นเหรียญตึงๆสวยๆเลยพี่ ยังเงินเนื้อเงินเลยนะพี่นะขอ700 บาทแล้วกันพี่อะนะครับหมายเลข10 <coughs> 10เท่าไหร่พี่เดี๋ยว13นะพี่นะ13อะนะครับขอ700 บาทแล้วกันพี่อะ13
ยกหัวขึ้นหน่อย
ต่อไป14ครับพี่นะครับ14นี่ผิวหิ้งจัดเลยพี่ดูนี่ นะครับผิวหิ้งจัดเลยนะครับเป็นพระปิดตาเกอเดี่ยวนะครับนี่ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะพี่นะน้อยนะครับนี่ มีให้พบเห็นน้อยนะบางทีน้องยังไม่รู้เลยนะพี่นะเนี่ยน้องไป search มานะครับเดี๋ยวว่าเป็นหลวงพ่อทานะ นะครับนี่ลองดูนะครับพี่ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกครับพี่นี่มีจัดสร้างเลยนะพี่นะเป็นพระปิดตานี่ นะครับดูเนื้อดิพี่นะครับออกสำริดเลยนะพี่นะ
ดิ แบบคนดี คนที่รอ วัน
นี่นะครับเนื้อสำริดนะพี่
อืม
สวยนะพี่นะองค์นี้ขอ600 บาทละกันนะพี่นะ600 บาทนะครับพระปิดตา
นะ ยกหัวหน่อย
600 บาทนะพี่นะพระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกครับพี่ ต่อไปครับพี่นี่ เหรียญหลวงพ่อกวยชุตินทโลครับพี่หลังหนุมานนะครับปี2521พี่นะครับเหรียญสวยนะเหรียญนี้ นะครับจุดตำหนิครบเลยพี่นะครับหน่อยน้องนี้อันนี้น้องคัดมาให้สวยเลยพี่ดูดิ นะครับมีติ่งนะพี่นะมีบริเวณนี้มีติ่งนะ ครับ ดูเนื้อหาสวยจัดพี่ดูดิ นะครับหลังหนุมานพี่นะครับ2521พี่สวยๆเลยพี่เดี๋ยวน้องแกะดูนะ จะมีติ่งพี่นะครับเป็นเหรียญครอบตัด เนี่ยพี่ สวยเลยพี่นะครับเหรียญนี้สวยเลย นะครับนี่ดูขอบตัดนี่ นะครับมีติ่งเนี่ยพี่ดูดิ นะครับนะนี่อ่ะ เหรียญนี้แบ่งปันที่800 บาทละกันนะพี่นะ800 บาทละกันสวยจัดเลยพี่นะครับเหรียญนี้เนี่ยสวยจัดเลยนะ800 บาทนะครับพี่นะหมายเลข15นะพี่นะหมายเลข15นะครับ800 บาท นะครับหมายเลข16นี่แบ่งปันคู่นะพี่นะหมายเลข16แบ่งปันคู่เลยพี่ นะครับเป็นลูกอม นะครับเนี่ย เป็นลูกอมนะครับเนี่ยแบ่งปัน2ลูกเลยพี่นะครับเอา500 บาทพี่จัดส่งให้นะครับนี่500 บาทนะพี่เป็นลูกอมเนื้อดำๆเงี้ยพี่ นะครับเนี่ยเจ้าของเขาบอกเป็นของหลวงพ่อพิงค์นะ ครับเนี่ยน้องได้มาไม่เท่ากันนะพี่นะเล็กใหญ่อันนี้เล็กอันนี้ใหญ่เนี่ยเอาไปคู่เลยพี่500 บาทครับพี่อะนะครับนี่ เขาบอกหลวงพ่อพิงค์นะเป็นลูกอมผงธูปอะไรสักอย่างนะพี่นะ นะครับมีเศษไม้เศษอะไรด้วยนะพี่นะเนี่ยติดเขาบอกว่าเป็นลูกอมผงธูปนะครับแต่เนื้อจะดำๆหน่อย นะครับหมายเลข16นะครับพี่เอา500 บาทคู่เลยนะพี่นะได้คู่เลย ต่อไปหมายเลข17ครับหมายเลข17ครับเป็นพระผงประจำวันเกิดครับ นี่หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับพี่นะเป็นรูปนะครับรูปทรงใบโพธิ์นะพี่นะดูเนื้อหานี่ นะครับเนื้อดำๆนี่ดูดิ เส้นสายสวยเลยพี่นะครับเส้นสายสวยเลย หลังยันเป็นแท่งเลยพี่นะ นะครับเนี่ยเอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับพระผงประจำวันเกิดครับนี่หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับ เนื้อผงใบลานนะพี่นะครับไข่บางๆครับ นะครับเอา500 บาทครับพี่ ต่อไปครับหมายเลข18นะครับหมายเลข18เป็นพระปิดตา นะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่ มหาศิลาวัดโพ วัดอะไรวัดโพสีสะอาดเหรอพี่นะครับนี่วัดโพสีสะอาดนี่ นะครับปิดตารุ่นปลดหนี้นะพี่นะปิดตารุ่นปลดหนี้หลวงปู่มหาศิลาวัดโพสีสะอาดครับพี่นี่อะ เนื้อหาน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้ครับพี่นี่ลองนิ้วชัดๆครับ นะครับนี่เนื้อผงนี่พี่ดูดิ นะครับนี่เอา500 บาทพี่เอา500 บาทครับแบ่งปันกันไปนะพี่นะไม่รู้ปีอะไรไม่รู้เนี่ยนะครับลองดูนะครับพี่ นะครับหมายเลข18นะพี่นะเอา500 บาทครับ หมายเลข19ครับ หมายเลข19เป็นพระรอดครับพี่องค์นี้พิมพ์ทรงสวยเลยพี่ดูดิ เป็นธรรมชาติเลยนะ นะครับนะเป็นธรรมชาติเลยนี่พี่ สวยนะพี่นะดูดิ นะครับนี่เอา500 บาทพี่อะนะครับเอา500 บาทนี่ พระรอดครับพี่องค์เล็กๆเนี่ยพี่ นะครับ19 500 บาทครับพี่ ต่อไปรายการที่20ครับ รายการที่20ครับเป็น รูปหล่อนะครับนี่หลวงพ่อเงินนั่งช้างนะพี่นะ ครับนี่ หลวงพ่อเงินนั่งช้างครับนี่ตรงตัวช้างมีรูปหนึ่ง นะครับถ้าใครรู้ประวัติเนี่ยหลวงพ่อเงินนะครับจะมี ช้างอยู่2เชือกนะพี่นะที่เป็นของหลวงพ่อนะ พายนบกับพายอะไรอีกชื่อหนึ่งเนี่ยน้องจำไม่ได้ นะครับเนี่ยลองดูนะพี่นะเอา500 บาทครับพี่นี่นะครับนี่หลวงพ่อเงินนั่งช้างครับ หล่อนะพี่นะนี่รูปหล่อครับพี่ เอา500 บาทครับผม หมายเลข20ครับ หมายเลข21ครับ นะครับหมายเลข21ครับเป็นเหรียญเป็นรูปหล่อ นะครับนี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับรุ่น ฟ้าคำลนนะพี่นะนี่เป็นฟ้าคำลนนะ ครับฟ้าคำลนหรือปืนแตกนะพี่นะน่าจะเป็นปืนแตกพี่ นะครับปืนแตกพิมพ์เสียนกลมเล็กอะไรประมาณนี้พี่นะเนี่ยเอา500 บาทพี่แบ่งปันกันไป นะครับเนื้อหาสวยนะพี่นะนี่เนื้อหาโลหะเป็น ระฆังเก่าอะไรเงี้ยนะพี่นะในการจัดสร้างพระนะพี่ดูดิ ครับอย่างเดิมๆเลยพี่อ่ะ500 บาทนะครับพี่นะ500 บาทนะครับ เป็นพิมพ์ปืนแตกนะพี่นะเป็นปืนแตกเนี่ยมี10 กว่าพิมพ์นะพี่นะ แบบนี้น่าเป็นปืนแตกเสียน กลมเล็กอะพี่ นะครับลองดูนะพี่นะ เอา500 บาทครับพี่ หมายเลข21ครับต่อไปหมายเลข22ครับ หมายเลข22เป็นพระชัยวัฒน์นะครับนี่เป็นพระชัยวัฒน์ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่นะ องค์เล็กๆเลยพี่บางท่านก็เรียกว่า พระอะไรตะกแตนเลยนะพระชัยวัฒน์ตะกแตนอะไรสักอย่าง นะครับดูเนื้อโลหะพี่ นะครับนี่อุดนี่แดงๆเลยดูพี่เลย ใต้ฐานพอกไว้นี่พี่ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังพี่ดูเนื้อหาดิ องค์เล็กๆครับพี่นะองค์เล็กๆเนี่ย นะครับขอ600 บาทละกันพี่ไม่ค่อยได้เจอนะ ครับเอา600 บาทละกันนะครับพี่นะเนี่ยพระชัยวัฒน์นะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังพี่600 บาทครับ ต่อไปครับเป็นพระปิดตาครับนี่อีกหนึ่งองค์พี่ นะครับนี่พระปิดตาอีกหนึ่งองค์ เนื้อหาสวยๆพี่นะครับเอา600 บาทนะพี่นะ นี่ก็น่าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะเนื้อหาใกล้ๆกันโซนใกล้ๆกันเมื่อกี้เลยพี่
อา
นะครับนะเนี่ยเอา600 บาทพี่นะครับไปกันแบบไวๆเลยพี่ บางท่านแบบว่า บางท่านก็ชอบเล่านิทานเนาะผมนี่ไปแบบสดเลยพี่ไปยาวๆเลย นะครับ พี่ๆจะได้ดูกันแบบครบๆเนาะนี่อ่ะ600 บาทพี่พระปิดตาครับ นะครับองค์ต่อมาครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพิมพ์นิยมครับนี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับนี่องค์นี้นี่ เนื้อหาสวยจัดนะพี่นะนี่ดูดิ นะครับดูตรงซอกสังกตินะพี่นะเนี่ยตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยนะครับมีเม็ดแร่อยู่นะพี่ดูดิ นะครับนะนี่ สวยๆนะครับนะ นี่ครับพี่ นี่นะครับนี่รอยช่อก้านนะครับรอยยุบเนี่ยมีรอยยุบตัวนะครับบริเวณ ช่อนะพี่นะ ก็ตกแต่งตะไบพี่อ่ะ อันนี้ขอ 1,000 บาทแล้วกันพี่นะครับขอ 1,000 บาทแล้วกันนะครับหลวงพ่อเงินเนี่ย นะครับพิมพ์นิยมนะวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับพี่นะครับ 1,000 บาท ไปกันต่อพี่นะครับนี่ไปกันต่อ <coughs> มาองค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้เป็นสมเด็จนะครับนี่วัดระฆังฐานแซมนะพี่นะ นะครับนี่เนื้อหาแบบ ตุบตับเลยพี่นะครับเนื้อหาตุบตับเลยดูนี่ นะครับสวยเลยนะพี่นะสวยงามเลยพี่องค์นี้นะ ฐานแซมสวยคมชัดเลยพี่ นะครับเอา500 บาทพี่นะครับ เอา500 บาทครับพี่นะ สวยพี่อ่ะนะครับฐานแซมนะพี่นะ ไปกันต่อพี่นะครับนี่ครับ มาบางขุนพรหมนะพี่นี่บางขุนพรหมเนื้อหานี่พี่ นะครับองค์นี้สมเด็จบางขุนพรหมนะพี่นะ นี่ก็น่าจะเป็นฐานแซมนะพี่นะครับ เนี่ยพี่นะครับมีเส้นบริเวณนี้พี่นะครับแล้วดูคาบกูนี่ ใบหูนี่พอได้เห็นนะพี่นะใบหูนี่ยังพอมีเห็นนะครับนี่ดูนี่ เอียงซอกเอียงมุมพี่ลองดูนะครับนี่อ่ะ เอา500 บาทพี่นะครับบางขุนพรหมนี่อ่ะนะครับเนื้อหานี่จะเอาองค์นี้จะแห้งๆเลยนะพี่นะ ไปกันต่อครับพี่ ฐานแซมอีกหนึ่งองค์พี่นะครับนี่ฐานแซมอีกหนึ่งองค์นะ เนื้อหาสวยเลยพี่นะครับนี่เกศจะคดเบี้ยวเบเบ้นิดๆนะพี่นะเบี้ยวเบเบ้นิดๆ นะครับนี่อ่ะรายการที่26ครับนี่ เนื้อหานุ่มๆเลยนะพี่นะเนื้อหานุ่มๆเลยพี่ดูดิ นะครับเอา500 บาทครับพี่ต่อไปรายการที่27ครับนี่27ก็ฐานแซมนะพี่นะนี่ฐานแซมบางขุนพรหมพี่ นะครับนี่รายการที่27นะครับเอา500 บาทพี่นะครับสวยลึกชัดนะพิมพ์ นะครับนี่ นะครับผิวพรรณแห้งๆเลยพี่นะครับผิวพรรณแห้งๆเลย ครับกูนะครับผมเอา500 บาทครับพี่ นะครับวันนี้ก็มาแบ่งปันกันเนาะพี่เนาะครบถ้วนทุกรายการแล้วกัน นะครับสนใจรายการไหนติดต่อสอบถามนะครับฝากช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งครั้งครับพี่ 0992107401 ครับหรือโทร 0620890157 ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆสนใจติดต่อแอด ID ไลน์สอบถามน้องโบว์บารมีพระเครื่องได้เลยนะครับผม วันนี้ผิดพลาดประการใดครับขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับ สนใจรายการไหนติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม ผิดพลาดตรงไหนขอประทานอภัยนะครับสวัสดีครับ